ศรัทธาในองค์แม่นะครับ นะ นะครับ ผมต้องบอกนะครับว่าถ้าดวงเรายังเปิดลองอธิษฐานดูนะครับวันนี้ถ้าใครพร้อม ถ้าหนุนในเรื่องของโชคผมแนะนำเป็นรุ่นนี้ครับรุ่นพญาโชคนะครับนี่ในเรื่องของโชคผมแนะนำเป็นเปิดดวงรุ่นนี้ก่อนเอาเรื่องของโชคด้านโชคก่อนนะครับรุ่นนี้แรงในเรื่องของโชครุ่นนี้ในเรื่องของธุรกิจพญากิจก็คือธุรกิจการค้าการขายเป็นเจ้าของบริษัทหรือทำงานต้องต้องเจรจานะครับสื่อสารกับคนต่างชาติหรือว่าต้องพบปะผู้คนเช่นเป็นเซลล์ขายประกันหรือว่าทำธุรกิจพวกนี้ก็เป็นรุ่นนี้ครับพญากิจกลมกับหัวใจครับโอเคนะ พิมพ์ขึ้นมาครับต้องบอกนะครับว่ารุ่นนี้ผมจัดโปรให้นะครับนะครับสามสองห้าศูนย์นะครับโอเคนะ ดูนะครับ ต่อเลย ดูนะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับว่าถ้าเราดูพระเครื่องนะนะครับที่เขาเล่นกันเนี่ยครับผมเปิดผมเปิดผมเปิดให้ดูเลยนะครับว่าบางคนเนี่ยเขาเล่นกันนะครับ มีงบน้อยไทยงบน้อยนะครับก็พิมพ์ขึ้นมาครับ add ไลน์มาตรงนี้นะนะครับ add ไลน์มาตรงนี้เลยนะครับสอบถามเข้ามาก่อนได้แต่ถ้าใครที่เปิดดวงแล้วนะครับรอการบ้านครับรอการบ้านนะครับการบ้าน ผมจะลงให้นะครับ ใบนี้ผมจะลงให้ในกลุ่มสาริกานะ ใบแบบนี้ผมจะลงให้ในกลุ่มสาริกาตอนเช้านะครับโอเคนะ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ อ่ะดูต่อครับแล้วก็หลายๆคนครับ นะครับ เขาบูชาไป แม้แต่นายตำรวจครับทุกท่านครับแม้แต่นะครับผู้กำกับนายตำรวจก็ยังศรัทธาองค์แม่เลยครับ แม้แต่ตำรวจนะก็ยังศรัทธาองค์แม่ อันนี้ต้องบอกนะครับว่าสามสองห้าศูนย์ผมว่าคุ้มมากๆราคาเนี่ยผมต้องมองกันว่าสามสองห้าศูนย์ถ้ามองกลับไปว่าแต่ก่อนเนี่ย ชีวิตผมเนี่ยหมดตังค์ไปเยอะนะครับถ้าผมรู้ว่า เสี่ยงโชคไปแล้วไม่มีโชคผมไม่เล่นหรอกผมเก็บเงินไว้ใส่กระปุกออมสินดีกว่า นะครับแต่ผมก็เคยบอกว่าถ้าคุณคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรติดตามก่อนแม้แต่ติดตามครับงวดที่แล้วผมให้แบบนี้คุณก็ยังไม่เอาเลยนั่นคือดวงเรายังไม่เปิดนะนะครับโอเคนะ แต่ว่าถ้าใครพร้อมครับ inbox เข้ามาครับสอบถามได้นะครับ อันนี้นะครับเช่าบูชาอยู่ที่สามสองห้าศูนย์นะ นะครับโอเคนะครับผมให้ดูต่อครับ นี่ครับคนที่เขาบูชาไปเห็นไหมครับเขาบูชาทั้งพญาโชคพญากิจคุณอังคารนะครับบูชาสองรุ่นเลยนะครับพญาโชคพญากิจคุณพี่อังคารเห็นไหมครับขับรถสิบล้อขับรถโรงงานครับ ไม่เคยได้จับเงินแสนหรอกนี่คือบางส่วนเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับอ่ะโอเคนะถ้าใครที่พร้อมหรือว่ามีปัจจัยนี้นะครับวันนี้นะครับฟังไว้นะครับมีทั้งหมดพญาโชคพญากิจกรมเน้นธุรกิจความรักนะครับจิกเงินทวงหนี้ทวงสินก็คือรุ่นนี้นะครับทวงหนี้ทวงสินนะครับแล้วก็พูดง่ายโดนโกงเงินไปแล้วไม่ได้คืนนะครับมีหนี้มีสินต้องแนะนำรุ่นนี้ครับใครที่มีหนี้มีสินรุ่นนี้ครับผู้ชายรุ่นนี้ผู้หญิงรุ่นนี้ครับโอเคนะจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะผมให้ดูต่อนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่เขา บูชาไปนะครับ เห็นนะ ผมให้ดูก่อน นี่ครับคุณยายนะ คุณยายอายุคุณป้านะครับผมเรียกคุณป้าก่อนเนาะนะครับคุณป้าแกก็ยังบูชาเลยครับสามสองห้าศูนย์แล้วก็ ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะอันนี้คือบางส่วนนะครับบางส่วนวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าสาริกากาฝากงิ้วดำนี้นะครับมีมานานแล้วนะครับถ้าทุกท่านลองพิมพ์ค้นใน Google มันจะขึ้นเลยว่าสาริกางิ้วดำนะครับนะครับพญาโชคสามสองห้าศูนย์นะครับ แต่ว่าการบูชานี้จะต้องเอาชื่อวันเดือนปีเกิดมาผูกดวงตามพิธีกรรมนะครับของครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็คุณเกิดวันที่ไหร่เนี่ยแล้วขอขมากรรมให้ลองดูครับบูชามาแล้วค่ะพญาโชคคุณปราณีบูชาอะไรมาแล้วปังไหมครับปังไหมนะครับโอเคนะ คุณพี่ดูนะ ครับ inbox เข้ามาตรงนี้เลยจ้านะครับส่วนใครที่งบน้อยนะครับเดี๋ยวผมให้แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับโอเคนะ ใครที่งบน้อยครับวันนี้ต้องเล่าก่อนนะครับ นะนะครับ นี่น้องชายผมนะครับครูเล็กน้องชายผมเป็นครูนะครับ นะครับเห็นไหมครับบูชาองค์แม่มานะครับ พญาโชค ถ้าใครที่เป็นคนที่ทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างผมอยากแนะนำเป็นรุ่นแรกเหมือนกับผมคือรุ่นพญาโชคครับนี่ครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นพญาโชคเนาะ ปังมากค่ะเห็นไหมครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่านะครับถ้าทุกท่านนะครับคนไหนที่ยังไม่พร้อมไม่เป็นไร อธิษฐานครับ นะครับคุณชอบตัวนี้ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้าคุณก็เอาหรือว่าชอบหนึ่ง หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์คุณก็เอา นะครับ ตามนี้เลยเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปครับผมต้องให้ดูก่อนนะนะครับ นะครับ นี่ครับคนที่เขา อ่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เป็นครูครับเห็นไหมครับ องค์แม่สองรุ่นเลย พญาโชคพญากิจ นะครับ โอเคนะแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครชอบ ใครชอบก็ตามนะ นะครับ ถ้ามาหนึ่งศูนย์แล้วถ้าองค์แม่ให้หนึ่งศูนย์ ถ้าองค์แม่ให้แปดหนึ่งศูนย์หรือว่ามาหนึ่งศูนย์หรือว่าศูนย์แปดสี่ท่านจะศรัทธาหรือไม่อันนั้นคือเรื่องหนึ่งนะครับโอเคเนาะ คุณประภาสสวัสดีครับโอเคนะ นะครับอันนี้คือของผมนะครับอันนี้คือของผมเองนะนะครับ